ชีวิตบางช่วงที่เกี่ยวกัน เราได้แลกเปลี่ยนซึ่งความฝัน
ส่งตัวแทนมา 3 คนนะคะจาก 6 ตัวโน้ตอารมณ์ดีของวงเฉลียงค่ะกับเพลงที่กี่คอนเสิร์ตต้องได้ยินนะคะกับเพลงไม่รักแต่คิดถึงค่ะโดยมีคนที่แต่งนะคะอย่างพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคแจมร้องกับพี่เจี๊ยบวัชรปานเอี่ยมค่ะส่วนเสียงฟรูตนะคะเป็นหน้าที่ของพี่แตงภูสิทธิ์ไล่ทองค่ะมาเล่นที่หอประชุมราชแพทยาลัยโรงพยาบาลศิริราชนะคะบอกกันว่า Rare Item Restage ของวงเฉลียงมาแน่ค่ะจะแสดงกันในเดือนธันวาคมนี้นะคะมีรอบการกุศลเพิ่มขึ้นมาด้วยเพื่อหาทุนค่ะสมทบกับโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรเป็นรอบที่ 3 จัดกันในวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอม
รอบนี้แซวกันขำๆระหว่างสมาชิกนะคะว่าต่อให้เป็นงาน Re-stage ที่ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกันตามเดิมแต่สำหรับเฉลียงแล้วค่ะกี่รอบบอกเลยไม่เคยซ้ำนะคะทำให้เดาได้ว่าความสนุกบนเวทีจะไม่เหมือนกับ2รอบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแน่นอนค่ะซึ่งรอบก่อนสร้างความประทับใจให้แฟนเฉลียงนะคะมีผู้ชมเต็มความจุที่10,000 คนค่ะพร้อมกับเสียงเรียกร้องอยากจะฟังอีกนะคะจากแฟนกลุ่มใหม่และอยากฟังซ้ำจากแฟนกลุ่มเก่าด้วยโดยเพลงที่จะได้ยินกันในคอนเสิร์ตนะคะก็มีทั้งเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอเร่ขายฝันเอกเขนกเที่ยวละไมเติมใจให้กันและก็แชร์มุมมองนะคะจากเพลงต้นชบากับคนตาบอดค่ะเป็นเพลงหนึ่งของวงนะคะที่คิดต่างจากคนทั่วไปว่าเราอาจเห็นความงามของดอกไม้ไม่เท่าที่คนตาบอดเห็นก็ได้แนวคิดที่มองสังคมอย่างเท่าเทียมนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดสำคัญค่ะของรอบการกุศลนี้เลยเพื่อหาทุนมาสมทบกับการดำเนินงานของโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรนะคะที่ปัจจุบันมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินราวปีละ 50 ล้านบาทค่อนข้างหนักค่ะแต่ก็จำเป็นนะคะกับงานบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทำงานวิจัยหรือพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพื่อลดต้นทุนอุปกรณ์สำหรับผู้พิการให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ได้มากขึ้นค่ะ
แน่นอนที่สุดคือเรื่องของเครดิตที่เราคิด หลักสูตรต่างๆ มันไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในการผลิตบัณฑิตอยู่แล้วครับ อันนั้นแน่นอนที่สุดครับก็คือต้องมีเงินจากทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เข้าไปช่วยสนับสนุน เพื่อเราสามารถที่จะสร้างบัณฑิตไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีโทเอก เพื่อออกไปดูแลรับใช้ประชาชน อันที่สองก็คือ กายอุปกรณ์ของต่างๆเนี่ยบางทีคนไข้จำเป็นต้องใช้ของที่มีความพิเศษเฉพาะของแต่ละคน เพื่อเขาสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะทางการเคลื่อนไหววันนั้นเนี่ยบางครั้งคนไข้มีสิทธิ์ไม่ว่าสิทธิ์ สำนักงานประกันสุขภาพหรือ30 บาท หรือสิทธิประกันสังคม หรือข้าราชการบางครั้งบางคราวเนี่ยสิทธินั้นมันไม่ได้ครอบคลุมของบางอย่าง ซึ่งถ้าเราเพิ่มให้เขาสักนิดหนึ่ง เขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คือเฉลียงนะเราไม่ค่อยพูดถึงเรื่อง ฉันรักเธอเธอรักฉันชายหญิงอะไรกันนะมักจะพูดเรื่องที่เป็นเรื่องของมีผลกระทบกับสังคมซะเยอะไม่ใช่เพราะดัดจริตแต่เป็นความรู้สึกของเรากันเอง ที่เรารู้สึกแบบนั้นแล้วผมก็ร้องเอาไว้ด้วยความรู้สึกที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่พิการทางสายตาเนี่ย เขาอาจจะสัมผัสสิ่งที่คนตาดีๆอย่างเราสัมผัสไม่ถึงสัมผัสไม่ได้ก็ได้ ซึ่งตรงกับที่คุณประภาสเขาคิดเลยว่าใช่ ไม่ต้องไปสงสารดอกไม้งดงามในโรงเรียนสอนคนตาบอดก็ได้คนตาบอดเขาอาจจะเห็นมันสวยกว่าที่คนตาดีๆอย่างเรามองด้วยซ้ำซึ่ง ผมเชื่อเลยว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่พิการหัวใจนะ ไม่เรียกว่าพิการหรอกครับ ปลีดอกงามแตกกิ่งใบ จับดวงใจแม้ใครบังเอิญได้เดินมองมาอาจจะพบเห็นด้วยตา ต้นฉบาขึ้นในโรงเรียนสอนคนตาบอดไม่อาจชม
ต้นฉบับที่ร้องไว้ในอัลบั้มนะคะ ก็เป็นเสียงของพี่เจี๊ยบวัชระร้องไว้ตั้งแต่ปี 2529 ค่ะ เป็นเพลงที่อยู่ในคอนเสิร์ตใหญ่เสมอ แต่ในวันคอนเสิร์ตจริงนะคะเพลงนี้เขาบอกว่าพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงอาสาร้องเองเลยจากความชื่นชอบส่วนตัวนะคะ เตรียมตัวไปฟังกันได้ทั้ง3รอบนะคะ 9 ถึง 11 ธันวาคมนี้ค่ะ ที่มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ราคาบัตรในรอบการกุศลมีตั้งแต่ 1,500 ถึง 9,500 บาทค่ะ
เพื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผัน